วัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Folkkung แซด เอ็กซ์ นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว skin M โฟร์ เอ วัน skin ของ Red Gift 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 อะไร Gift อะไรวะ เออเออ Gift Griffin นั่นแหละครับ เออโดยค่าสถานะปืนก็จะมี damage บวกสองแล้วก็ลบ magazine หนึ่งแล้วก็แม่นยำบวกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่น เราจะลงไปเล่นในเกมกัน อ่ะ ไปดูกันเลย ล็อบบี้กันแล้วเรียบร้อย มาดูกันว่าเราจะได้ฉาย เอ็ม โฟร์ หรือเปล่า ฮะ กด rank มาทำไมเจอบอท
เจอตึงเนี่ยเจอตึงไหมโอ้ยทำไมมันเจอตึงจังเลยอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ยเสียงดังดังอ่ะ
พวกเองเห็นบอทกันปะ
เห็น
แล้วมีคนตึงๆบ้างวะ
เห็นบอทเต็มเลย
ก็มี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 คนบ้าง
คนเล่นมั้งเนี่ย
ก่อสวรรค์ก่อสวรรค์
มีคนมีคน ไปถึงแล้วป่ะ
อ้าว
เอามาเกิดอะไรในเขานี่มันก็
มาครับ เราก็จะ
มันมีคนด้วยอ่ะ
แดนชำระบาป มีคนด้วยใช่ปะ
ใช่
มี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 คนด้วย
ก็ดีก็ดี
ไปตรงนั้น
มีคน
หนาวแป๊บนึง
ลงวงฟ้าลงวงฟ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไลฟ์ดีกว่าพรุ่งนี้
ไปตรงนั้น
ไปโดดโดดตั้งแต่ตรงเนี้ย
อย่า อย่าลืมไปดูกันนะหลังเขาบอกว่าเกมอะไรเนี่ยตึงจังเลย
มี ตี้มีตี้
อะไรแบบนี้นะครับ
มีตี้หนึ่งอ่ะ
ว้าว อุ้ย โอ้โห มัน มันถึงก่อนด้วย
ไอ้ยี่มันตี้หนึ่งอยู่ไหนตี้หนึ่งอยู่ข้างหลังเรา
มันถึงก่อน มันถึงก่อน มันถึงก่อน
เราเรามีปืนเรามีเอ็กเอ็มแปด
มันมาโกดัง
โอ้
รับแม่
แน่เลย
ยลงเต็มเลยหน้าบอทอ่ะ
งเลย
บอทก็บ้าแล้ว
ป้าหลังเรามีตัวนะป้าป้าหลัง
โอ้โห Barrett โอ้โห Barrett คู่
มาร์คมาร์คมาร์คเร็วจะเล่น
เดี๋ยวกูมีแค่บาเอ้ย เรามีแค่ Barrett เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงมันก่อน
เอ็มแปดเอ็มแปดอยู่ที่มือแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง ขอไปหายิงก่อน
โอ้
เฮ้ย ตังตรงเองมีตัว
เราอยู่ข้างหลังเองนะ
ดาว
สวย
ยี่ตังโคตรหรูเนี่ยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
โฟโฟโฟเอ็มโฟโฟโฟเอ็มโฟ
อ่ะ
เฮ้ย
ของอยู่นี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเอาดิโก้ดิ
สองสวงสองสวง
อุ้ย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  เอ็ม โฟร์ มันอยู่ตรงนู้นอะ
มีอีกตัวนะเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง เสื้อเหลืองเสื้อเหลือง
ไอผู้หญิงอะผู้หญิงอะเสื้อเหลืองมันมีตัวนึง
ไปเก็บเอ็มโฟร์ ก่อน เอ้ยมีตัวลงมาใหม่ บอท อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอดก็แรงนะ
ดาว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 
โอมาเอาปืนโอ โอมาเอาปืน
สวย
โอ้ยโอ้ยป้า
เราเล่นแล้วสับไม่ติดเลยอะ
ไหนไหน ของก็บอกเลยนะ
เอามาครับ อันนี้ โอ้โห เราจะมา เดี๋ยวผมขอเคลียร์คนแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดู ให้ดู
โฟกไหนไหนปืน
เอฟเฟกต์ปืนนะครับนู่นอะอยู่ลงรถอะเออตรงนั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูเอฟเฟกต์ปืนนะครับ เดี๋ยวเราแป๊บนึง มันมันก็จะเป็นแบบเหมือนเหมือนนกเหมือนนกนะครับ แล้วก็มีเอ่อปีก เฮ้ยอย่าเพิ่งขับรถดิเสียงดังเสียงดังแป๊บนึง แป๊บนึง ไปไกลๆ เนี่ยมันจะมันก็จะมีขน เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขนขนนกอ่ะ เออ
ครับ
เออครับครับมันก็จะมีขนนกแบบปลิวออกมานะครับ มันก็สวยอยู่แหละ แบบว่าเอฟเฟกต์ตึงโอ๊ยอะไรนักหนาวเนี่ย โอ้โห
โฟกโฟกเริ่มบอกอะไรเปล่า
ไปไปไปเราจะ ไปไปไปแล้วขอไปเดจาวูหน่อย ไอ้ป้า
เอ้ยรับหน่อยดีน้องมารับกันหน่อย
เอ้ยเราขอไปเราขอไปเราขอไปเดี๋ยวเราจะไปเดจาวูอ้าว
ไปด้วยไปด้วย
เราไปเดจาวูก่อน ว้าว
เดี๋ยววัด ผมไม่ชนนะจะหนีทำไม เราเจอสปอร์ตวะ เดี๋ยวก็สปอร์ตเทียมกับมอไซค์อ่ะ
เก็บยา
แล้วก็ตกแมป
เฮ้ยคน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 เฮ้ยขอขอขอลองขอลอง skin ปืนก่อน ขอลอง skin ปืนก่อน
อีกเรื่อง
อันนี้มันก็จะบวก damage สองนะทุกคนเดี๋ยวลองลองแบบว่า คนอันนี้น่าจะเป็นเกาะสองนะ
มันแรงมากๆเลยนะครับจริงๆ
เออเป็นเกาะสองนะ
โคตรแรง
นัดละยี่สิบสี่นะครับแล้วถ้าโดนหัวล่ะ บวกสามนะเจ็ดสิบหก โอเค มันก็จะ damage มันก็จะไม่เยอะหรอก มันจะใส่
ทำไมมันซ้ำไม่โดน
มันจะซ้ำไม่โดนหัว
ไม่เราซ้ำโดนเข้ามันแดงแต่ว่า damage มัน
โอ้
หวานเจี๊ยบเลยโฟก
เฮ้ยคนคนคน เราต้องยิงให้ได้เยอะๆนะเนี่ย
ไม่ ไม่เจอเป็นตี้เลย บอทปะเนี่ย
Triple kill.
บอทเขายิงกันเองด้วย มาเดจาวู
ตุ๊ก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 ถอยลงน้ำแบบไอ้นี่เลยแบบข้ามน้ำไปได้เลยตุ๊กอะ
เฮ้ยรถไล่รถไล่ไอโอ๊กรถไล่โอ้ หลดไล่หลดไล่ไอโอ๊ก
วิ ไอ้ฟ้าตาย
โอ๊กหลดไล่หลดไล่โอ๊กมาดูหลดไล่
ไอ้ฟ้าตายแล้ว เอา
รถไล่เทียแล้วกูเจอคนนี่รถไล่รถไล่
หลดไล่ หลดไล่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 
หัวแตกหัวแตกรถไล่รถไล่
หลดไล่หลดไล่หลดไล่
อุ้ยรถไล่โฟกรถไล่
ครับหลดไล่หลดไล่
เล่นไล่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 
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าตายเลย
อ่าหลดใหม่ไล่หลดใหม่ไล่
ไอ้ฟ้าตาย
เอ้ยป้าป้าโดนอะไรอ่ะ
รถไล่เทียอะไรนี่กูเจอคนกันนี่รถไล่รถไล่
ป้าโดนอะไรอ่ะ
อัพเกาะอัพเกาะอัพเกาะ เออ โฟกเดี๋ยวเราขึ้นไปบนนี้มาโฟกขึ้นไปบนนี้มา
ครับ อาเดจาวู
โอ๊ยโอ๊ยกูรถ ไล่รถไล่รถไล่พ่อแม่มึงเหรอ
I just me say <laughs> we go I go to see me Serrano a
ตังตัง
cafe
ไอ้ตังกูตกเลยโอ้เป็นเพราะ
อาเดจาวูไอ go see say
ไอ้ตังรถไหลเนี่ย
ที่รถไหลรถไล่รถไล่กู
we go I go to see
เจอคนนี่รถไล่รถไล่มึงไปไหนกันนี่
Serrano
ไม่แล้วคนอยู่ไหน
แรงใช้ได้เลย
รถไล่รถไล่
อุ้ยตายกันหมดเลยตายกันหมดเลย
หลุดไล่ หลุดไล่หลุดไล่
ครับพระเอกมาแล้ว
ไอ้โฟ
รถไล่ชุบหน่อยนี่รถไล่
โฟกลาดโฟกลาดนี่โฟก มันมาลาดเกลี้ยงเลย
อะไรอ่ะโดนอะไรกันอ่ะทำไมอ่อนกันยังอ่ะ
ไม่โฟกลาดเรา
โอ้ขอโทษครับรถไล่ เอ้ามันโดนอะไรกันอ่ะ
โดนรถไล่ทับรถไล่ทับ รถไล่ทับ
เอ้ยลองถอยหลังดิรถไล่มันจะรถไล่ปะวะ เอ้ยรถไล่รถไล่เอา
ไม่รถ
โอ้รถไม่ไล่อะรถ
รถไล่ทับโดนรถไล่ทับ
รถมันไม่ไล่รถมันไม่ไล่
ไม่ต้องเรามีตัว ไม่ใช่
โอ้ระวัง skin ปืน skin ปืน skin นี้เหมาะกับการลัดเพื่อนมากเลย
เงี้ยว
skin ปืน skin นี้เหมาะกับการลัดเพื่อนมากเลยครับ ไล่หลดไล่ เอ้ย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  โหลดสาเร่งอะโหลดสาเร่ง
รถไล่นี้
หมอไส้หมอไส้อยู่ไหนหมอไส้
ไปกันเถอะ
โอ้ยจะมึงมารถไล่นี่
ใครขโมยหมอไส้ใครขโมยหมอไส้
ไปแล้วครับ โหลดไล่โหลดไล่
ไม่ใครขโมยหมอไส้
โหลดไล่โหลดไล่
ไปขโมยมอเตอร์ไซค์กูนี่
ทำไมทำไมเวลาขับรถแล้วมันเป็นซูมอ่ะ
มารับเพลงนี้เยินเยินโจ๊กเกอร์นี่เยินโจ๊กเกอร์
เดี๋ยวโจ๊กเกอร์
เอาให้ดอกเอาให้ดอก เอาให้ดอกยี่ ไม่ลงน้องรถเรา ตัง
ไม่มีคนไม่มีคน
ตังเอาเอารถมาดี
ขึ้นเดี๋ยวกูกูอยากขี่ขึ้นเดี๋ยวกู
เดี๋ยวกูขี่ให้นะ เอารถไล่นี่รถไล่แล้ว
ตึง ตึง
ไล่หลดไล่
อู้แล้วมันนึกมีคน
ตึง ตึง
อุ้ยรอเอาไอ้ดอกก่อนตังขับมาดิ
ตึงโป๊ะตึงโป๊ะ
อุ้ยได้สไนด์พอดีเลยว่ะโคตรแจ๋ม แจ๋มแจ๋มจ้า
ไม่ค่อยยิงป่าเถาไร่ นี่ไง ตัวมาฟีฟ่า มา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 
สับสไนด์
ไปกันเถอะ ไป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  หาคนให้น้องโอ๊กหน่อย โอ๊กเอ้า
โอ้ยน้องมีใบขับขี่ปะเนี่ย
เอ้า ไอ้ตัง
เอ้าอะไรอ่ะ
ตก
เอ้า
เอาอะไรอ่ะ
เออ
มึงตกแล้วตกได้ไงอ่ะ
ได้ช็อตเลย ไอ้ชนชนไก่ตัง
เรียบร้อยครับ
เอ้าก็ก็วันนั้นกูทำไก่โอ๊กอะแทนที่รถมอเตอร์ไซค์จะตกเนอะโอ๊กเนอะ
แม่งสปอร์ตตกเอง
ก็รถสปอร์ตมันต่ำกว่าไง
ไม่รู้สปอร์ตหน้ามันเตี้ยแล้วมันชนกับมอเตอร์ไซค์อะ สปอร์ตมุดดิน
กูเหินอะกูเหินอีกทีกูเห็นกูเห็นพวกมึงตายแล้วเอา
อ้าว
เอ้าอยู่บนฟ้า
ชนะคาล่ม ชนะคาล่ม
เสร็จยัง
นะครับ
เสร็จยังโฟก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเค เราจะปิดคลิปนะครับ
เราจะไป
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ
บ๊ายบายครับ
เอ็มโฟ กระบอกนี้ ดีดี
บ๊ายบายครับ
ดีเหมือนกันนะครับ แต่ เสียอย่างเดียวเขาไม่บวกอัตราในการยิงมา ถ้ามีอัตราในการยิงมันจะดีมากเลย
ย้อมแมวด้วยครับย้อมแมวด้วยครับย้อมแมว
จะดีมากเลยครับ ถ้ามีอัตราในการยิง อ่ะ โอเค ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย